สวัสดีจ้า สองพ่อลูกพากันเอาหิมะออกจากรถจ้ะ พ่อสอนลูกก่อน ลูกจั่งสิเฮ็ดเป็น แม่น้อยก็สิเฮ็ดกับข้าวถ่าเขา เขากินแล้วแหละ แต่ว่าบีบีตื่นขึ้นมา กินจักกินหยัง สองพ่อลูกเฮ็ดเห็นบ่จ้ะ แม่น้อยตื่นขึ้นมาพัดเห็นตำแจ่วจอดอยู่นี่ ก็เลยว่าสิเฮ็ดยำสู่ลูกกินบ่ อ๋อ เพิ่นกินอันนั้น เพิ่นกินที่เฮ็ดมื้อคืนนี่ กินอาหารฝรั่ง แม่สิเฮ็ดยำ ยำเล็บมือนางสู่ลูกกินก่อน เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง จอบเบิ่ง จอบเบิ่ง ซ้ำแม่น้อยเฮ็ดกับข้าว เอาเล็บมือนางมาอุ่น โอ้ มาอุ่น มาละลายอยู่ ยังบ่ได้ เอามาละลายแล้วสิได้ลวก สิได้เฮ็ด ตั้งแต่มานี่ก็พ่อเฮ็ดสปาเกตตี้ให้กิน พ่อเฮ็ดย่างปลาลัก ปลาแซลมอน ต้มมันฝรั่ง รู้สึกว่ามารอบนี้นางกินอาหารฝรั่งหลายค่ะพี่น้อง นางยอมลองนั่นลองนี่ ลางเทื่อนางก็ขอให้แม่เฮ็ดให้กิน ถือว่ามารอบนี้นางพัฒนาการขึ้นหลาย คุยกับพ่อหลายขึ้น พ่อก็ย้านแต่ลูกบ่ได้กินนั่นกินนี่ อันนี้เขากินไหม อันนั้นเขากินไหม แต่ว่าแม่น้อยก็จะบ่ได้ ก็เมื่อยนำเนาะค่ะ เมื่อยนอนบ่พอนำแหน่หยังแหน่ แม่น้อยก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปช่วงกินข้าวปานใด เพราะว่ามันยังมีเวลาอยู่เนาะพี่น้อง บางเทื่อเราก็อยากเก็บเกี่ยวความสุขในบ้าน ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกบ้าง เป็นการส่วนตัว เพราะว่าถ้าตั้งกล้องหลายก็ความรู้สึกอึดอัดของคนที่ร่วมคลิปนี่ ลางเทื่อเราก็บ่รู้ว่าเขาคิดหยังอยู่เนาะ เดี๋ยวจะได้ต้มน้ำลวก ยำใส่ปูอัด เดี๋ยวแม่น้อยเตรียมเครื่องก่อนจ้ะ พี่น้องค่ะ แต่เฮ็ดยำ สองพ่อลูกหาย สงสัยพากันไปขี่รถเลาะ อุ่นรถ โอ้ งวกมาหาย ข่อยรอบ่ไหวแล้วข่อยหิวข้าวล่ะ แต่ว่าบีมันกินไปก่อนแล้วล่ะเห็นแล้วหม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องบีบีมันบ่กินเค็มค่ะ กินหวานไม่กินเค็มไม่กินเปรี้ยว กินจืด พ่อกับแม่เฮ็ดกับข้าวนี่โอ้ย ต้องระแวดระวัง ตอนนี้เกลือคือเติมเอาเองของไผของมันนะคะ แม่น้อยก็จะขอกินก่อนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกเด้อจ้าเพราะว่าแม่น้อยอยู่ในชุดที่ไม่พร้อม ไม่พร้อมเนาะแต่ว่าแซ่บแซ่บพี่น้องนี่ ยำเล็บมือนางใส่อัน กามปูอัดเนาะ จัดจวดจวดก่อนสองพ่อลูกมาจังให้บีบีกินที่หลังแม่น้อยหิวแล้วจ้า